พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน
สวัสดีค่ะ ดิฉันจ่าสิบโทหญิงพรนิภาหิรันธรา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หนึ่ง หกขศูนย์ศูนย์เจ็ด วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมน้องๆเยาวชนที่โรงเรียนนายสิบทหารบกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างพัฒนาทักษะความรู้ด้านวิชาภาษาอังกฤษให้กับน้องๆที่ห้องสมุดโรงเรียนนายสิบทหารบกไปกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่อนามสกุลนะวันนี้เรามีกิจกรรมจิตอาสาอะไรที่โรงเรียนนายสิบทหารบกหัวหินประจวบคีรีขันธ์ของเราคะ
ครับผมผมพันเอกสุทธิศักดิ์ พักเจริญครับผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียนนายสิบทหารบกครับ
ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมภาคฤดูร้อนอะไรให้กับน้องๆเยาวชนบ้างคะ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆเยาวชนนะครับโรงเรียนนายสิบทหารบกก็จัดกิจกรรม เสริมสร้างพัฒนาทักษะความรู้ด้านภาษาอังกฤษให้กับเยาวชน
โอ้นะคะ
ครับ
แล้วน้องๆเยาวชนนี่เอ่อเป็นน้องๆอายุระดับไหนห่วงไหนประมาณไหนล่ะคะ
ก็อายุตั้งแต่หกปีขึ้นไปครับก็จะเป็น ครอบครัวบุตรหลานของกำลังพลในโรงเรียนนายสิบทหารบก
อืมความมุ่งหวังที่อยากให้น้องๆเยาวชนได้ร่วมกิจกรรมภาคฤดูร้อนนี้เอ่อท่านคิดว่าให้เด็กๆได้รับอะไรบ้างคะ
สำหรับกิจกรรมนี้ก็มุ่งหวังให้เด็กๆได้ มาเรียนรู้ทักษะภาษาอังกฤษเพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ นำไปต่อยอดในการ เรียนการสอนในโรงเรียนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงปิดเทอม
อืมเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลย แล้วก็น่าจะตอบโจทย์ผู้ปกครองทุกๆบ้านกันเลยทีเดียวต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm not good. I'm not okay. I'm not okay. I'm sick. I'm sick. โอเคได้ยังถ้าถามเลยจะตอบได้ยังคะ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามชื่อนามสกุลคุณครูสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็วันนี้คุณครูมีกิจกรรมอะไรมาสอนน้องๆของเราด้วยคะ
ค่ะ ชื่อจ่าสิบเอกหญิงวรรัตน์แพงหนูค่ะ ตำแหน่งครูโรงเรียนนายสิบทหารบกค่ะ วันนี้ก็จะมีกิจกรรม สอนภาษาอังกฤษเสริมให้กับ บุตรหลานข้าราชการโรงเรียนนายสิบทหารบกค่ะ
อ่าแล้วก็น่าจะมีในเรื่องของไฮไลท์อะไรในกิจกรรมนี้ที่จะทำให้เด็กๆน่าสนใจ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยน้องๆหลากหลายช่วงวัยมากเลยค่ะคุณครู
หลากหลายช่วงวัยเราก็จะเล่นเล่นเกม แล้วก็เป็นพวกใบงานนะคะ
อืม
เพราะว่าการทำกิจกรรมบ่อยๆ จะทำให้เด็กซึมซับภาษาอังกฤษเข้าไปได้ ง่ายขึ้นค่ะ
โอ้ถ้ายังไงเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาแอบดูคุณครูสอนน้องๆกันนะคะ
คืออะไรเอ่ย
ว้าว สวัสดีค่ะคุณครู
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะคุณครูชื่ออะไรคะ
อ๋อครับก็ผมร้อยตรีชินวแก้วครับเป็นอาจารย์โรงเรียนสิบทหารบก
โอ้ เราใช้สื่ออะไรในการสอนเด็กๆ เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษในครั้งนี้บ้างคะคุณครูคะ
เอ่อก็หลักๆในส่วนของสื่อการเรียนการสอนนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเจ้าจอสมาร์ททีวีตัว Interactive ตัวนี้นะครับ ซึ่ง
อ๋อ จอตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็หลักๆก็จะเป็นอุปกรณ์ตัวนี้ใช้ทั้งในหลักสูตรของนักเรียนสิบด้วย แล้วก็รวมถึงของที่จัดขึ้นมาในวันนี้ก็จะเอาตัวนี้มาใช้
อืม
ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติเราก็สามารถนำสื่อเนี่ยมาลง
อืม
แล้วมาใช้งานกับตัวนี้ได้ แล้วก็มันจะมี built-in มาในตัวก็คือจะเป็นเกม
อื
ที่ให้เด็ก
ม
อ่าสำหรับเด็กที่จะเตรียมเข้าประถม หรือเด็กระดับประถม ประมาณนี้ก็จะอยู่ในส่วนของ
อืม
จอตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อ เจ้าจอตัวนี้ใช่ไหมคะ ที่เรียกว่าจออัจฉริยะ
ใช่ครับ Interactive ตัวนี้ครับ
เออ ความพิเศษที่เราต้องดึงออกมาใช้จริง ๆ กับเด็ก เห็นว่ามีเด็กหลายช่วงวัยเหลือเกิน
ใช่ครับ
นะคะ มีความยากลำบากในการเรียนรู้นะคะ
ก็จริง ๆ มันเป็นสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะกับเด็กอยู่แล้วนะครับจริง
อ่า
ๆ เหมาะสำหรับเด็กระดับ อ่าตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงประถมมัธยมต้นก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตัว อาจจะเป็นการโฆษณาเนาะแต่ตัวของ BenQ เนี่ยเขาทำ built-in ในอุปกรณ์ของมันมาอยู่แล้ว มันจะเป็นแอปสำหรับเล่นเกมของเด็กอยู่แล้วครับ
โอ้โห ก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ใช่ครับ ใช่
ล้ำสมัยแล้วก็คุณครูโรงเรียนในสิบทหารบกของเราได้เลือกใช้สื่อสิ่งนี้เข้ามากับนักเรียนในสิบแล้วก็น้องๆเยาวชนด้วยโอ้โหต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
Thank you, and you?
I'm fine, thank you.
Yeah.
โอ้โหเก่งมากเลยค่ะ
คือเขาถามเราว่าเราสบายดีไหม ถ้าเราสบายดีเราจะเริ่มตอบเขาด้วยคำว่า I'm fine I'm good I'm okay ลองเลือกดูสามคำนี้เป็นอะไรก็ได้
นี้เหรอ
อันนี้กับอันนี้ อันนี้ด้วย นี่
โอ้ คืออะไรคะ พระอาทิตย์ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
Sun.
The Sun ว้าว แล้วประเทศไทยอยู่ไหนครับ ประเทศไทยอยู่นี่จังเลย ชื่ออะไรคะลูก
ชื่อเด็กหญิงเมธาวดี ชื่อเล่นชื่อแอร์พอร์ตค่ะ
โอเค วันนี้มาเรียนวิชา
ภาษาอังกฤษค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงปิดเทอมแล้วมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครู
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ แล้วคิดว่าน่าจะเรียนภาษาอังกฤษแล้วมีความสามารถที่พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ
โอ้ แล้วยากไหมคะวิชาภาษาอังกฤษ
ไม่ค่อยยากค่ะ
โอ้โห ก็คือสามารถที่จะรู้เรื่องในสิ่งที่ครูสอน
ใช่ค่ะ
โอเค สนุกกับวิชานี้ไหมคะ
สนุกค่ะ
เพื่อนๆนี่อยู่คนละโรงเรียนหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ
โอเค ถ้างั้นก็ตั้งใจเรียนสู้ๆนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนเน่ค่ะ
เนเน่อยู่ชั้นปีอะไรแล้วคะลูก
ปห้า
ปห้า ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่คะ
เติมคำค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเติมคำอยู่ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
เกี่ยวกับอะไรคะเนี่ยภาพที่เป็นรูปภาพ
กลางวันกลางคืน
กลางวันกลางคืนอ่าชื่อน้องอะไรคะ
วันใหม่
อยู่ชั้นอะไรคะลูก
ปห้า
ปห้าแล้วตอนนี้ทำกิจกรรมอะไรอยู่ตรงหน้าคะ
จับคู่ภาพ
จับคู่ภาพทำเสร็จไหมคะ ยากไหมคะ อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเตรียมตัวไปเลือกขนมกันเลยนะคะ
Shapes and colors.
เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero. Blast off!
Blast off.
Launch the rocket by counting down from ten. Ten, nine, eight,
เอาเริ่มเลยไหม
seven, six,
หนึ่งสองสาม Good afternoon.
Afternoon เอาสิสิ Good afternoon.
Good afternoon.
Good Good afternoon.
จะได้ยินเสียงของน้องไอ
โอเค good.
ไม่ต้องอายลูกถ้าเราอายเราจะพูดได้ไหม ไม่ได้นะคะ
Good morning.
Good morning.
โอเค Morning พี่ลินหนึ่งสองสาม Good afternoon.
Good afternoon.
Very good. คำหนึ่ง Good evening.
Good evening.
Yeah. สวัสดีเช้า สวัสดี Good afternoon สวัสดีตอนกลางวันตอนบ่าย แล้วก็ Good evening สวัสดีตอนเย็น
เอาจาก How are you เลยนะคะ How are you doing? อ่า โอ้เก่งมากแต่ว่า สบายดีไหม ตอนเย็น
Morning.
Good evening จะนอนแล้ว Good
Morning.
Night. ถ้าเกิดว่าถามว่าวันนี้คุณสบายดี
ไป ดูแลดีอบอุ่นดังดุจหลานเลยนะคะ
พี่นุ่นพี่นุ่นจะพา หลานๆไปเข้าห้อง
ไป ไปเลยไป
พี่นุ่นพาไปนิดนึง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นุ่นพาน้องไปหน่อยนะคะ
สำหรับกิจกรรมดีๆจิตอาสาจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามได้ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานเพจศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งและเพจโรงเรียนนายสิบทหารบกสุดท้ายนี้ขออัญเชิญพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสวัสดีค่ะ